ผมอาจารย์กอบเกียรติจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นตัวแทนในครั้งนี้นะครับ เมื่อปีก่อนนู้นได้มารอบหนึ่งนะครับมีโอกาสมารอบหนึ่งแล้วก็ได้มาเรียนรู้KM สิ่งที่ ได้ก็ได้มาจากท่านอาจารย์สุธีถ้าเอ่ยนามไม่ผิดใช่ไหมครับ คือเวลาเราจะ present เนี่ยเราต้องจัดท่าทางก่อนอันดับแรกนะฮะแล้วก็ให้แบบทะมัดทะแมงนะฮะจะได้ดึงดูดผู้ฟังครับ ก็ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเห็นตอนวิดีโอ intro นะครับมีส่วนหนึ่งของงานตัวเองของคณะวิทย์เนี่ยได้อยู่ในวิดีโอ intro ก็ที่เป็นรูปแบตเตอรี่มีตรา KMUTNB แล้วก็รูปหัวใจอันนั้นเป็นของ ปีนู้นนะครับ สำหรับปีนี้ครับเป็นผลงานวิจัยที่ได้ผลผลิตหรือได้ต่อเนื่องมาจากการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีนะครับ อันนี้ก็เป็นกายภาพบำบัดด้วย Mixed Reality นะครับก็ ของจากกระบวนการแล้วเนี่ยเราก็จะได้ prototype นะครับได้ prototype แล้วก็ได้งานตีพิมพ์อีกหนึ่งงานนะครับ <coughs> วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อออกแบบ กิจกรรมกายภาพบำบัดนะครับเดี๋ยวขอสั้นๆนะครับ แล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชัน Mixed Reality นะครับ อันนี้ต้องออกเสียงว่า Mixed Reality นะที่ถูกต้องโดยอุปกรณ์ HoloLens นะฮะ ซึ่ง การกายภาพบำบัดเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงทราบรายละเอียดพอสมควรแล้ว การที่จะต้องทำกายภาพบำบัดเนี่ยเกิดจาก 2 สาเหตุหลักๆ คือ อุบัติเหตุนะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเสียหาย กับอีกอันหนึ่งกล้ามเนื้อไม่ได้เสียหาย แต่ว่าเสียหายเนื่องจากการเจ็บป่วย อย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองมีปัญหาอย่างเงี้ยทำให้เส้นประสาทที่สั่งการมาทางกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมีปัญหา อันนี้ก็ต้องมากายภาพบำบัดครับ อย่างของงานเนี้ยเราพัฒนาตัวแอปพลิเคชันด้วยระบบ AI กายภาพบำบัดเพื่อกล้ามเนื้อแขนและมือนะฮะ ก็ มันมี keyword ที่น่าสนใจอันหนึ่งคือว่า ใน โลกเราเนี่ยแบ่งออกเป็น physical world ก็คือโลกแห่งความเป็นจริง แบบนี้แหละครับโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็ที่เป็นแบบดิจิทัลนะฮะ ซึ่ง ขอขยายความด้วยภาพนี้นะครับ physical นี่ก็เป็นโลกที่เรามองเห็นปกติเราสัมผัสได้นะครับกับอีกโลกหนึ่งอันนี้คิดว่าหลายท่านรู้จักกันดีนะ VR นะ Virtual Reality นะครับ อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยจะ gen มาจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะ <coughs> แต่ว่างานที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Mixed Reality นะครับ คือกึ่งกลางระหว่างโลกจริงกับโลกที่เป็น gen ขึ้นมาหรือโลกจาก digital world ครับยกอย่างเช่นอย่างนี้อันนี้หญ้าหรือต้นไม้เนี่ยของจริง แต่ว่าสิ่งที่เรา overlay เข้ามาเนี่ยก็เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างที่เราจะทำครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปนะครับ ก็ workflow ที่เราทำงานวิจัยเนี่ยคืออันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัดก่อนนะครับ แล้วก็ในกระบวนการของซอฟต์แวร์แล้วก็พัฒนาสุดท้ายแล้วก็ประเมินแล้วก็ทดลองโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านกายภาพบำบัด โดยปกติแล้วเนี่ยกระบวนการกายภาพบำบัดนะครับก็จะมี เหมือนกับเป็น task list นะอันนี้ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ได้มาจากผู้เชี่ยวชาญก็ให้มา คือปกติแล้วเนี่ยทางท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะประเมินนะครับว่ามีความเสียหายต้องกายภาพอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้ว เวลาคือเวลาไปฝึกกับ กายภาพจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็จะประเมินด้วยว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการเช่นจากอันนี้มาตรงนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ระดับ functionality เนี่ย ดีขึ้นเป็นลำดับ และตอนนี้ลำดับอยู่ประมาณไหนครับ อันนี้คือเป็นแบบ manual ที่ทางผู้เชี่ยวชาญทำกัน แต่ของเรานะครับ ของเราจะใช้ตัว System Architecture คือจะเป็นระบบดิจิทัล AI นะครับ โดยที่ asset นี่คือตัวสิ่งที่เราจะมองเห็นในตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะมีให้เห็น แล้วก็ ตัวอันนี้ออกไปในทาง System Architecture ของทางคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ แต่คร่าวๆก็คือว่าเป็นระบบ AI ที่จะ สแกน สแกนแล้วก็สแกนบรรยากาศรอบห้อง มีโต๊ะหรือมือหรือจับอะไรต่ออะไรนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ ทำงานสแกนนะครับ นี่ก็เป็นภาพของตัวอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า headset นะครับ headset ซึ่ง ในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับแว่นตาที่เราสวมใส่นี่แหละ แต่ว่ามันจะมีจอบางๆอยู่ที่เราเห็นเนี่ยเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่า see through monitor นะครับ คือมันเป็นจอภาพอะแต่ว่าเราสามารถมองเห็นได้ แล้วก็รอบตัวนี้ก็จะมี สิ่งต่างๆ ที่จะเป็นเซ็นเซอร์ มีกล้องนะครับ มีเสียงด้วยนะครับเนี่ยมี speaker แล้วก็เป็น Wi-Fi เหมือนกับในนี้เป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือสภาพการสวมใส่ครับ แล้วก็ อันนี้คือ scene ของการใช้งานนะครับในกิจกรรมอันหนึ่งเนี่ยคือที่เห็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องปกตินะครับ ที่เราทำถ่ายทำอยู่นี่ก็เป็นห้องปฏิบัติการที่ทางภาควิชา แล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นคือ overlay เกิดจากตัวระบบนะเกิดจากระบบคือที่เราสร้างขึ้นมาที่ว่า asset หรือ object นะครับที่เห็นอย่างนี้นะคือห้องจริงๆอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับ หมายถึงว่าไม่มีโต๊ะไม่มีอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยควบคุมด้วยท่าทางมือ ความหมายคือว่าเราก็สามารถผู้ที่ รับกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปจับไปหยิบนะครับไปกำก็ได้ อย่างเช่นกำมาแล้วก็มาวางไว้อย่างเงี้ยได้ อย่างโต๊ะอันนี้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะเสมือนนะครับไม่ใช่โต๊ะจริง แต่ว่าในระบบเนี่ย คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นอันนี้เห็นแต่ห้องเปล่าแต่ถ้าผู้ที่สวมใส่เนี่ยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาสามารถที่จะหยิบอันนี้แล้วก็วาง อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ฝึกวางนะครับพอฝึกวางเนี่ย เราใส่ gravity เข้าไปด้วยนะครับใส่ gravity ใส่ของจริงเข้าไป object ของจริงนั่นหมายว่าถ้าเกิดเขาจับไม่อยู่แล้วปล่อยมันก็จะตกแตกนะก็คือมี gravity อันนี้เป็นกิจกรรมที่1ครับคือในงานเนี้ยที่ ได้ปรึกษากับทาง นักกายภาพเนี่ยก็ออกแบบเป็น3กิจกรรมครับกิจกรรมที่1เนี่ยอันนี้เป็นแบบที่เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก็คือว่าผู้ที่รับการบำบัดเนี่ยต้องการฝึกที่จะยกแขนให้ได้ ครับคือเราเนี่ยเราเหมือนกับว่าเรายกแขนเราง่ายๆครับแต่ถ้าผู้ที่รับการบำบัดเนี่ยเขาแค่ยกเนี่ยเขายังยกไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็ลักษณะเนี้ยจะเป็น3มิติ3มิตินั่นหมายว่าสมมุติว่าผมเห็นลูกบอลอยู่นี้นะครับถ้าเกิดเดินเข้ามาแล้วเนี่ยลูกบอลแดงเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้ คือเป็น3มิติจริงๆเลย2สภาพห้องนะครับสามารถใช้กับโต๊ะสามารถเอาโต๊ะที่อยู่บริเวณในห้องเนี่ยมาร่วมกับอันนี้ได้เพราะระบบสแกนมันจะเห็นหมดนะอันนี้ก็เป็นซีนที่2ที่ยกตัวอย่างไปนะครับ อันนี้เป็นซีนที่3นะครับกิจกรรมที่3คือฝึก ซ้ายขวาซ้ายขวานั่นหมายถึงว่าผู้รับการบำบัดเนี่ยก็จะไปถือไม้กลองเนี่ยนะครับไม้กลองซ้ายขวาแล้วก็ตีพร้อมกันซึ่งก็ฝึกการเคลื่อนไหวแล้วก็ความเร็วนะครับแต่ละฉากหรือแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีตัวคะแนน นะครับคือถ้าทำได้ตามเป้าก็จะ ได้คะแนนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือว่าเพิ่มความน่าสนใจเหมือนกับการเล่นเกมเพราะถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติด้วยกิจกรรมบำบัดที่แบบเดิมๆเนี่ยก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับแต่ถ้าเนี้ยคือลักษณะเหมือนกับเราเล่นเกมเราเล่นเกมธรรมชาติของคนคือว่าเล่นแล้ว อยากจะให้มันดีขึ้นดีขึ้นก็ทำได้เรื่อยๆนะครับอันที่สองคือลดการเตรียมอุปกรณ์คือ ฉากบางอันเนี่ยว่าเขาจะต้องจัดเยอะแล้วก็จัดฉากหนึ่งก็ได้คนหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถพัฒนาฉากได้หลายฉากนะครับแล้วก็ลดพลังงานนะครับนั่นหมายว่าอย่าง checklist เนี่ยหนึ่งคนของนักกายภาพเขาก็ต้องมาจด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 แล้วก็ไล่ไปแต่เนี้ยจะบันทึกไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ก็ทางผู้ที่ดูแลนี่ครับสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลไปวิเคราะห์แล้วก็ วางแผนการรักษาต่อไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ อันนี้คือนักกายภาพนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมช่วยให้ความเห็นแล้วก็ช่วยชี้แนะอะไรต่างๆก็สามารถตัวนี้สามารถ ใช้บำบัดได้ทั้งผู้ที่เดินได้กับเดินไม่ได้นะครับ ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ